สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงแบบใหม่จะเป็นการทำจากผลมะระขี้นกในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานต้นกล้วยจะใช้ความกว้าง เจ็ด นิ้ว สูง สอง นิ้ว ผลมะระขี้นก ดอกไม้ ธูปเทียน กรรไกร ตะปูเข็ม มีด แล้วก็ช้อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกลีบนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะทำกลีบมะระขี้นกในรูปแบบนี้ โดยเลือกใช้ผลใหญ่แล้วก็ได้ในส่วนของผลที่สวยหน่อยนะคะ จากนั้นก็ตัดในรูปแบบนี้ และทำการผ่าครึ่งค่ะ เพื่อนๆจะใช้เขียงรองหรือว่าภาชนะรองแบบไหนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดนะคะ จากนั้นก็จะตัดได้สองส่วนแบบนี้ เราก็จะใช้ได้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็นำช้อนนะคะมาคว้านตรงส่วนของแกนด้านในออก หรือว่าเมล็ดของเขาออกในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นมีดสั้นแบบของปาก็ได้ หรือจะใช้เป็นในส่วนของมีดแกะสลักก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก แล้วก็ตัดตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะตัดเป็นมุมโค้งทั้งฝั่งขวาและซ้าย โดยระยะของเส้นนะคะปาจะตัดอยู่ที่ความกว้าง ครึ่งเซนติเมตร แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดลงมาหาตรงส่วนของขั้วของเขาอยู่ เอ่อ ปาจะเว้นไว้อยู่ที่ ครึ่งนิ้วค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ดันตรงส่วนของมุมตรงกลาง ดันไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบเข้ากับฐานค่ะ จัดระยะตรงส่วนของมุมกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ เพื่อนๆจะปักเรียงวนไปทางขวา หรือว่าจะเรียงวนไปทางซ้ายก่อน ตรงนี้ก็เอาที่สะดวกกันเลยนะคะ แล้วก็จำนวนในการทำกลีบ ปลาก็จะไม่เน้นจำนวนให้ว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่นำมาใช้งานค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาเลือกใช้ขนาดฐานต้นกล้วยอยู่ที่ความกว้าง เจ็ด นิ้ว และสูง สอง นิ้วค่ะ นอกจากการทำคลิปกระทงแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้ว ในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีการพับเหรียญโปรยทาน วิธีการทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทง การพับดอกกุหลาบใบเตยแบบต่างๆค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประดับตรงส่วนของดอกไม้และธูปเทียนนะคะ ปักเรียงวนไปทางไหนก่อน ตรงนี้ก็ตามสะดวกค่ะ และในส่วนของดอกไม้เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้ ตรงนี้เอาที่เรามีเลยนะคะ ประกอบเรียงวนไปจนกว่าจะเต็มฐานเลยค่ะ และตรงส่วนของมุมตรงกลางก็ปักธูปและเทียนแบบนี้และปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้นค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ